สังเกตได้เลยนะครับ นักล่าฝันกับโจทย์เพลงในสัปดาห์นี้ ทุกคนยังกังวลในเรื่องของการเต้น การเดิน และการร้อง นักล่าฝันบางคนยังไม่สามารถจำเนื้อเพลง และก็สื่ออารมณ์ออกมาได้ดีพอ คุณครูเทรนเนอร์ทุกคนพยายามเต็มที่นะครับ มาดูพัฒนาการของเหล่านักล่าฝันกันต่อเลยดีกว่ากลับช่วงนี้ครับ ก่อนจะเข้าคลาส Voice วันนี้เหล่านักล่าฝันแต่ละคนก็มาซ้อมเพลงของตัวเอง เห็นไหมล่ะครับ ผมบอกแล้วว่าพวกเขาใช้เวลาคุ้มจริงๆ คุณผู้ชม
I don't listen to the word they say. They don't see you as I do.
For this day and for the night, the long on her side. But who can stand when she in the mad?
เมื่อ Voice Trainer มาถึงนะครับ สาวน้อยกุญแจซอนก็รีบปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการร้องที่เธอกังวลทันทีครับ
เครียดอะครูหนูกลัวร้องไม่พอ
โอ้โหโอ้โหเลยยังทำไม่ได้เลย
มันดูอึดอั้นยังไงไม่รู้อะครูหนูดูร้องอึดอั้นมากเลยอะแล้วฟัง
ให้ครูสบายใจมากเลย
พอได้ใช่ไหมคะ
ใช่พอได้แต่ยังไม่เศร้าพอ ยังไม่อ้อนต้องขอเศร้าๆแบบ
ยังไม่เศร้าเลย
เศร้าแบบอ้อยอิ่งกว่านี้นิดนึง
เริ่มคลาสในวันนี้เหล่าเทรนเนอร์ให้นักล่าฝันฝึกร้องเพลง We Are the World เพื่อเช็คคีย์ของแต่ละคน บางคนก็ใช้คีย์เดิมที่ฝึกไปแล้ว บางคนก็มีการเปลี่ยนคีย์ นักล่าฝันตั้งใจนะครับ และก็ฝึกซ้อมร้องกันอย่างเต็มที่ เป็นการประสานเสียงที่เพราะมากๆคุณผู้ชมครับ
We are the world, we are the children, we are the children, we are the ones who make a brighter day. So let's start giving, so let's start giving. There's no choice we make it. We're saving our own life. It's true, we make a better day, just you and me.
ส่วนใหญ่คลาส Voice คุณครูจะแบ่งการสอนเป็นกลุ่มๆ วันนี้ดูอบอุ่นเป็นพิเศษครับ ครูทุกคนรวมตัวกันเพื่อฝึกซ้อมน้องๆทีละคน เหล่าเทรนเนอร์มีเหตุผลนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรไปรับฟังกันเลยดีกว่า
เพลงมันยาก
ใช่เรารู้สึกว่าเพลงยากแล้วก็อยากจะช่วยกันดูให้ให้เข้มข้นกว่าเดิมอีกนิดนึงนะคะจากจากสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพลงที่ค่อนข้างเข้าปากน้อง มันก็เลยไม่มันก็เลยไม่ต้องไปอะไรมาก เพราะว่าเขาร้องได้อยู่แล้ว แต่กับเพลงแบบเนี้ยซึ่งบางคนไม่เคยร้องเลย ไม่คุ้นเคยกับจังหวะดนตรีอะไรแบบนี้ เราก็เลยมาคิดกันว่าเออถ้างั้นเรามารวมกันก่อน แล้วพรุ่งนี้เนี่ยถึงจะมีการแยก
นักล่าฝันแต่ละคนก็เรียงแถวมาร้องให้คุณครูฟัง พร้อมรับฟังคอมเมนต์เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ร้องเพลงดียิ่งขึ้นนะครับ เริ่มจากสาวอิกในเพลง One Day in Your Life แรกๆ อิกยังร้องไม่ค่อยได้ feel สักเท่าไหร่ ซ้อมไปซ้อมมาก็ดีขึ้นครับ แต่คุณครูก็แนะนำว่าบางคำมันต้องคมมากกว่านี้ หากอิกซ้อมบ่อยๆ จะได้ดีขึ้นครับ
You remember me Do you don't leave me now?
อย่าลืมเรื่องคำเนาะ คุณชนะสละถ้าชัดเนี่ยเจ๋งเป้งเพราะมันจะฟังเคลียร์
คำบางคำก็ต้องคมเหมือน
สาวแอนกับเพลง I Will Be There นะครับ ครูกบบอกว่าแอนร้องเร็วไป ซึ่งแอนเองก็คิดอย่างนั้น แต่ที่สำคัญสาวเสียงดีอย่างแอนก็ยังคงไม่มั่นใจในการร้องของตัวเองเหมือนเดิมครับ
About you, I'll be there with
เล่นเร็วไปนะเนี่ย
strong.
เร็วไป
I'll be your strength.
เร็ว
I keep holding on.
ครูว่าไงให้ครูครูคอมเมนต์ก่อน
มันควบไปหน่อย
เออเพราะเราแบบกระดึกตามจังหวะมั้งแล้วมันเพลง คือยังเหมือนช้าอยู่อะแต่มันก็เล่นก็เล่นไปอะ
คุณแจซอนกับเพลงเบนคุณครูเองอยากให้ร้องหวานมากกว่านี้ ซึ่งคุณแจซอนก็กลัวว่าตัวเองจะไม่ไหว คุณครูบีบอกว่าอารมณ์ในเพลงนี้ยังไม่มี แต่คุณแจซอนก็ให้เหตุผลว่าอยากร้องให้รอดก่อน แล้วอารมณ์หน้าตาจะตามมาครับ
You feel you're not wanted anyway. If you ever look behind.
แล้วก็เหมือนอาจจะต้องแบบว่าลดความแปลนลงเล็กน้อยแต่ว่าก็คือให้มันสว่างอะมันถูกแล้ว
ดีใจ
เดี๋ยวหนูถ้าเกิดเสียงหนูเอารอดแล้วหนูจะเอาหน้าตานะคะคุณเราขอเสียงก่อน
มาถึงหนุ่มคนนี้หนุ่มอ๊อฟกับเพลง Billie Jean ดูท่าทางไม่เบาเลยนะครับน้องอ๊อฟครับ เรื่องของการร้องครูกบให้ผ่าน และอ๊อฟจำเนื้อเพลงได้แล้วยินดีด้วยนะครับอ๊อฟครับ ติดอยู่นิดหน่อยในเรื่องของการออกเสียงที่ยังไม่ชัดฮะ
She was more like a beauty queen, a movie scene. I said, oh my, but what do you mean? I am the one.
ทางแรป
ผมมาร้องได้แล้วนะร้องได้มาถึงนี่เลยนะ
เฮ้ยแต่มันก็โอเคกับเมื่อวานไงเมื่อวานเนี่ย
จำได้หมดแล้วใช่ไหมล่ะคะ
สาวนิวตี้กับเพลง Will You Be There นะครับ วันนี้นิวตี้ร้องได้ดีเลยทีเดียว แต่ก็มีการแก้ไขในเรื่องของการออกเสียงบางคำที่ยังไม่ชัดเท่านั้นเองครับ
And wanna not able and find out the end, but I'm only human.
แต่คีย์นี้ก็ร้องก็โอเคนี่
สาวเทศซานิกับเพลง Bad ที่เธอจำเนื้อได้แล้วดีใจด้วยนะครับน้องครับ ภาพรวมร้องได้ดี แต่ก็มีจุดที่ต้องแก้ไขในบางจุดนะครับ ในเรื่องของคำที่ยาวไปนิดนึง หากร้องให้กระชับขึ้น จะดูมีเสน่ห์มากกว่านี้ครับ
No, I'm bad, I'm bad. You know it, you know it.
ที่รักมันฟังดีแต่มันยาวไปหน่อย
ยืดไปนิดนึงแค่นั้นลูก
ถึงคิวของหนุ่มอิดนะครับกับเพลง Black or White ที่ทำได้ดี แต่คุณครูบอกว่าถ้าแรปได้ด้วยจะเจ๋งมาก
You're thinking about my baby, it don't matter if you're black or white.
ถ้าแรปได้จะเจ๋งมากเลยนะแต่ถ้าเต้นก็
แต่มันแต่ตอนร้องมันจะมีซ้อนเข้ามามันไม่ทัน
ถ้าถ้าสมมติลงแต่คำท้ายเหมือนเป็นลูกคู่ของแรปเขา
ส่วนสาวนุกนิกกับเพลง Heal the World นุกนิกเป็นคนที่ร้องเพลงสากลเพราะครับ แต่ยังมีปัญหาในเรื่องของการออกเสียง แล้วก็ดูกังวลกังวลอยู่
Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race.
ไม่เห็นเพี้ยนเลย
ไม่ได้ไม่ได้เพี้ยนโน้ตนะ ไม่ได้เพี้ยนโน้ตแต่คำ
หนุ่มแม็กกับเพลง The Way You Make Me Feel คุณครูเองไม่ค่อยห่วงแม็กในเรื่องของภาษาสักเท่าไหร่ แต่อยากจะปรับปรุงในเรื่องของคำบางคำที่มันยังยืดจนเกินไป
The way you make me feel.
ตอนนี้มันยืดย้วยอยู่นะลูก เหมือนเมื่อวานที่ที่ครูบอกว่ามันจะมีขึ้นลง
มาถึงคิวของหนุ่มทีกับเพลง Beat It นะครับ เมื่อทีร้องคุณครูถึงกับออกปากชมว่าจังหวะดีไม่เป็นผู้นำแล้ว แต่เรื่องของการสื่อสารยังต้องปรับปรุง เพราะรู้สึกว่ายังเล่าเรื่องไม่สนุกครับ
The fire's in their eyes and the words are really clear, so beat it.
เหนื่อยอะเหนื่อย
มันยังเล่าไม่หนุกอ่ะ
ถึงแม้ว่านักล่าฝันจะจำเนื้อเพลงกันไม่ได้ แต่พวกเขาก็มีความพยายามนะครับ รับรองเลยครับว่าคอนเสิร์ตในวันเสาร์นี้ จะต้องสนุกและพวกเขาต้องพยายามกันอย่างเต็มที่แน่นอน